สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันศุกร์ที่ 22 มีนาคม โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นเนเธอร์แลนด์พบสกอตแลนด์ คู่ที่ 2 ฮังการีพบตุรกี คู่ที่ 3 โรมาเนียพบไอร์แลนด์เหนือ และคู่สุดท้ายแอลเบเนียพบชิลี แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือเนเธอร์แลนด์พบสกอตแลนด์ ก่อนอื่นเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งจะเป็นฝ่ายของเนเธอร์แลนด์ที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเนเธอร์แลนด์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ6เสมอ 1 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านสกอตแลนด์แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากเนเธอร์แลนด์แข่ง 5 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 1 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านสกอตแลนด์แข่ง 4 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 1 ครั้งแพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 4 ผลสกอร์ที่คาดเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านชนะ 2-0 มาต่อกันเลยที่คู่ที่ 2 ระหว่างฮังการีพบตุรกี ก่อนอื่นเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันก่อน ซึ่งจะเป็นฝ่ายของฮังการีที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากฮังการีแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ6เสมอ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 ส่วนทางด้านตุรกีแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ6เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเรามาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากฮังการีแข่ง 5 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 5 ส่วนทางด้านตุรกี แข่ง 5 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดฮังการีเปิดบ้านชนะ 1-0 มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ที่เราจะไม่เคาะก็คือโรมาเนียพบไอร์แลนด์เหนือ ก่อนอื่นเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันก่อน โดยจะเป็นฝ่ายของโรมาเนียที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 1 ครั้งเสมอ 3 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำ 3 เสมอ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากโรมาเนียแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ6เสมอ 4 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านไอร์แลนด์เหนือแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 3 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเรามาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากโรมาเนียแข่ง 5 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 5 ส่วนทางด้านไอร์แลนด์เหนือแข่ง 5 นัดหลังสุด ไม่ชนะราคาบอลเลย โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาด โรมาเนียเปิดบ้านชนะ 1-0 มาต่อกันที่คู่สุดท้ายที่เราจะไม่เคาะกันในวันนี้คือแอลเบเนียพบชิลี ก่อนอื่นเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันก่อน ซึ่งเป็นที่น่าเหลือเชื่อที่ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันแม้แต่ครั้งเดียว ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแอลเบเนียแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านชิลีแข่ง 10 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 เช่นกัน ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากแอลเบเนีย แข่ง 5 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 5 ครั้ง โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 5 ส่วนทางด้านชิลี แข่ง 5 นัดหลังสุดไม่ชนะราคาบอลเลย โดยจะแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 5 ผลสกอร์ที่คาด ชิลีบุกชนะ 1-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย